สวัสดีค่ะวันนี้ป้าส้มพามาชมสวนค่ะพี่น้อง วันนี้นะคะดูโดนอันนี้อะไรนะคะดอกสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง นะคะขึ้นเยอะแล้วค่ะนะคะดูสินะคะเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนค่ะพี่น้องร้อนร้อนมากเลย นะคะ ป้าเลยต้องเอามาทำเต็นท์ให้เขาอย่างเงี้ยดีค่ะพี่น้องนะคะขึ้นมาค่ะเพราะว่า เอ่อ ขึ้นเอ่อมาก็คงไม่เยอะหรอกค่ะเพราะว่าทุกปีก็อย่างนี้แหละค่ะนิดๆหน่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้ทำเยอะนะคะ นะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแหละค่ะ นะคะแล้วก็นี่แหละค่ะข้างล่างดกเลยค่ะเพราะว่าป้าใส่ปุ๋ย ที่แนะนำไปนะคะปุ๋ยนี่ก็คือง่ายๆเลยค่ะก็คือไข่นะคะพี่น้องเปลือกไข่ด้วย โอ้ยนะคะจามพี่น้องเลยนะแพ้อากาศ นะคะแพ้ฝุ่นละออง โอ้ยปลูกผักกับพี่น้องนะอันนี้ก็ต้นเอ่อ เอ่อฟักทองใช่ไหมคะต้นฟักทองนะคะต้นกุเชตนะครับพี่น้อง นะคะ โอ้ยอันนี้ก็คือต้นมะเขือเทศนะพี่น้องใหญ่แล้วค่ะ นะเริ่มจะออกดอกแล้วค่ะพี่น้องนะคะเริ่มออกดอกแล้ววันนี้อากาศดีค่ะพี่น้องอากาศร้อนแล้ว นี่ก็คือเป็นต้นผักกาดนะคะ โอ้ยไม่ไม่ นะคะต้นผักชีค่ะพี่น้องผักชีหวานอกโอ้โหเยอะมากเลยงวดนี้สวยค่ะพี่น้องทุกครั้งเนี่ยหวานผักชีไม่ค่อยได้ผลเลยเพราะว่าลุงไม้ก็ซื้อปุ๋ยมาใส่ใหม่นะคะปุ๋ยต้องผสมด้วยนะคะอันนี้ก็คือต้นถั่วค่ะเพราะถั่วมันขึ้นมาเต็มเลยนะคะป้าเลยแยกค่ะพี่น้องนะคะแยกแยกแยกนะคะอันนี้ก็คือมาแยกค่ะต้นถั่วเพิ่งแยกตะกี้เองนะคะแยก โอ้ย โอ้ยตายตายพี่น้องเลย นะคะแยกแยกนะคะพี่น้องแยกออกกระถางเลยค่ะลุงซื้อมาใหม่นะคะพี่น้องซื้อมาเยอะเพราะว่าเราก็ปลูกผักนิดๆหน่อยๆเพิ่งเริ่มขึ้นค่ะนะคะเพิ่งขึ้นนะคะพี่น้องแดด นะ ผักชีอันนี้ผักอันนี้ผักอะไรนะหัวแดงๆนะคะพี่น้องนะคะสวยมากเลยงวดนี้โอ้โหสุดยอดเลยค่ะพี่น้องนะคะนี่อันนี้ก็คือเริ่มขึ้นผัก เขาเรียกผักอะไรผักกะเพราค่ะพี่น้องใบกะเพรา ใบโหระพานะคะ โอ้ขึ้นยากมากค่ะพี่น้องนะไม่รู้จะนั่นไหมผลสุดท้ายเดี๋ยวก็เสียเดี๋ยวก็ตายอันนี้ก็คือเป็นผัก ผักชีค่ะพี่น้อง นะผักชีผักชีลาว ก็เป็นดอกไม้ค่ะพี่น้องแล้วก็ผักผสมกันแล้วนี่ก็ผักกาดนะคะป้าก็แยกนะพี่น้องป้าก็ แยกนะคะอันนี้ก็คือ นะ pepper chili นะคะพี่น้อง เอ่อเปะอันนี้ก็เอ่อผักอันนี้ พูดผิดไม่ใช่ pepper chili ผักกันสลัดเอ spinazie ค่ะพี่น้อง นะคะกินดิบก็ได้แล้วก็ต้มก็ได้นะคะเนี่ยทำเต็นท์ให้รู้สึกว่า เออเขาดีว่ะอันนี้ก็ต้นมันฝรั่งค่ะปลูกปนกันเอาไว้ค่ะพี่น้องเพราะว่า อันนี้ถอนนี่ปั๊บมันฝรั่งมันก็อยู่ได้นานนะคะนี่ก็ดอกไม้ก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้องนะคะ อ่าอันนี้ก็คือชำนี่ค่ะพี่น้องต้นเอ่อ อะไรนะ อืมใบอะไรล่ะโอ้ยเรียกยากโหระพา ขึ้นยากค่ะพี่น้องโอ้ยมาปรับแพรอากาศเลยค่ะนะคะอันนี้ต้นกระเทียมป่านะคะ อันนี้ก็คือนะต้น เอ่อกะเพราค่ะ นะอันนี้ก็สะระแหน่พี่น้อง อ่าผักกาดนี่ป้าแยกค่ะพี่น้องดูสิ ปุ๋ยก็คือปุ๋ยเปลือกไข่แล้วก็เราใช้ไข่นะคะตีตีตีขยำขยำเปลือกไข่นะพี่น้องป้าเติมชูรสไปอีกอ่าอ่าช้อนหนึ่งนะคะก่อนที่ผสมในน้ำแล้วก็เอามาเอามา อ่ารดน้ำนะคะพี่น้องดูขึ้นเขียวสวยเลยนะคะพี่น้องนะคะขึ้นเร็วมากนะอันนี้ก็ต้นปาปริก้าค่ะพี่น้องนะคะไม่ค่อยทานนะนะคะก็เลยแบบ ปลูกไว้ลองดูสักอันหนึ่งอันนี้ก็ผักชีหอมเปรย์นะพี่น้องนะคะชีฝรั่งนะคะนี่ค่ะ นี่ป้าก็ลองตัดดูว่าสะระแหน่มันจะขึ้นไหมอันนี้กำลังเพาะพันธุ์กำลังเพาะค่ะพี่น้องนะคะอันนี้อากาศดีดีเอาลุงไหมเอาเต็นท์มากางฆ่าเชื้อหรือไงเนี่ย นะคะ เพราะช่วงนี้ก็อากาศดีค่ะอากาศร้อนนะคะ นะวันนี้ป้าก็พักผ่อนนิดนึงค่ะพี่น้องเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดเพราะว่าเจ็บคอค่ะพี่น้องนะคะเจ็บคอเนี่ยค่ะ อึบนะ อืมอันนี้ก็คือต้นแอปเปิลนะคะพี่น้อง แอปเปิลนะคะเนี่ยที่ออกมามันเพิ่งขึ้นเดี๋ยวมีดอก นะคะแล้วก็ ต้นผลไม้นะคะพี่น้องกำลังขึ้นหมดแล้วค่ะนะคะนี่ก็ต้น เปียค่ะพี่น้องนะคะ ไม่รู้จะขึ้นอีกไหมนี่ก็ผลไม้ค่ะ นี่ พระเอกเรา ทุกปีออกมานะพี่น้องดกดกนะคะปีนี้ดกมากนะคะดูสิ นะคะอีกหน่อยนกก็มากินค่ะพี่น้องนะคะ อากาศวันนี้แดดร้อนนะพี่น้องดูสินะต้นกลีกค่ะพี่น้อง ต้นกลีกนะคะ ป้าให้เขาตัด ไม่อยากให้มันสูงมากเพราะมันจะได้ปีนขึ้นไปเก็บอะไรได้ง่ายๆเพราะจะปล่อยมันใหญ่ๆมันเป็นพืชยืนต้นที่ต้นใหญ่อยู่แล้วนะคะพี่น้องป้าก็เลยแบบว่าให้ลุงไม้เขาตัดเลยตัดปลายออกตัดยอดออกนะคะให้มันแบบเตี้ยๆสามารถก็นั่งเนี่ยสำหรับไก่ได้นะคะ น้องไก่ สวัสดีค่ะลูกสาวตอนนี้โดนบล็อกแล้วค่ะไม่ให้ออกข้างนอกแล้วสวัสดีค่ะเห็นไหมเขาย่อตัวลงเห็นไหมสวัสดีเห็นปะสวัสดีค่ะนะสวัสดีค่ะ นะคะ น้องไก่ก็รู้จักความนะคะไก่ รู้จักความ you have the position อยู่ปักทเวนะไหมเคี้ยวแบคทีเรีย เนี่ยเต็นท์อันนี้แหละอย่างดีเลยค่ะพี่น้องเห็นไหมขึ้นลาเลยอ่ะ เพราะว่าช่วงนั้นนะมันฝนตกค่ะพี่น้องนะคะแกก็เลยออกมาตากแดด นะฮะเขาถามซื้อก็ไม่ขายนะเพราะว่าพระเต็นท์นี่อย่างดีเลยหาซื้อยากค่ะอันนึงก็ห้าร้อยนะคะพี่น้อง นะสี่ห้าร้อยอ่ะ มันเป็นสีครีมค่ะเนี่ยเวลาเราใช้มันก็โดนฝนอย่างเงี้ยเวลาไม่แห้งเวลาเราเก็บเต็นท์มาเก็ตนะคะมันก็ เออมันก็แบบ เป็นเชื้อราเนี่ยสีนี้มันไม่ค่อยดีทักเท่าไหร่นะคะพี่น้องแต่ทนมากนะคะ เบาดีเปิดง่ายนะคะพี่น้องนะคะนั่นก็คือน้องไก่บ้านน้องไก่น้องนกค่ะพี่น้อง ลุงไม้แกก็คืน อ่า อะไรนะตัดหญ้าเรียบร้อย ป้าก็ปลูกผักนอนเล่นอยู่หลังบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง นะคะ เตียงนอนอาบแดดค่ะ <laughs> อาบแดด อ่ะค่ะวันนี้เราก็เดี๋ยวดูข่าวกัน นะคะเดี๋ยวยังไงก็มาคุยกันแล้วกันพี่น้องเนาะเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะพาชมสวน